ทุกคนครับ ผมเพิ่งเจอเรื่องระทึกขวัญมา เมื่อวานซืน ผมคึกคะนอง บินโดรนเล่นแถวบ้านเพื่อน กะจะถ่ายมุมสวยๆ อวดลงโซเชียลหน่อย แต่ปรากฏว่าผมบินสูงเกินไป ล้ำเข้าไปในเขตห้ามบินของสนามบินเฉยเลย ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ บินถ่ายรูปเพลินๆ จนมีเสียงไซเรนดังลั่น เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ เพื่อนผมร้องเสียงหลง ผมก็งงๆ หันไปมอง เห็นรถตำรวจวิ่งเข้ามาใกล้ๆ ตำรวจ คุณครับ ลงโดรนเดี๋ยวนี้ ผมใจหายวาบ รีบกดลงจอดแทบไม่ทัน ตำรวจเข้ามาถามใหญ่ว่าบินขึ้นมาได้ยังไง รู้ไหมว่าผิดกฎหมาย ผมหน้าเสียบอกไม่รู้จริงๆ ครับ ตำรวจบอกว่าการบินโดรนในเขตห้ามบิน มีโทษทั้งจำทั้งปรับ ผมนี่เหงื่อตกเลยครับ เกือบไปแล้ว โชคดีที่ผมให้ความร่วมมือ แล้วบอกว่าไม่รู้จริงๆ ตำรวจเลยแค่ตักเตือน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาท ก่อนบินโดรนต้องเช็คกฎหมายและพื้นที่ให้ดี ไม่งั้นจากเรื่องสนุกจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ติดคุกได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์